สบายดีพี่น้องเมื่อนี้สิมาบอกยาสมุนไพรเป็นพืชเป็นหญ้าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามว่าเป็นหญ้าธรรมดาแต่ตุดจริงแล้วมันเป็นยาเป็นยาดีหลายอย่างอันนี้พี่น้องต้นมันลักษณะมากใบของมันกระชิบเป็นแบบนี้ต้นมากใต้ใบ มากใต้ใบได้ซื้อนี่ก็เพราะว่ามันมีมากอยู่ใต้ใบแบบนี้นเออื้นง่ายๆตามลักษณะของมันเลยมีมากอยู่ใต้ใบแบบนี้บางท้องถิ่นกสีเอิอนซื้อ,อต่างกันคนกสีว่าหญ้าไข่เหาหรือว่าหญ้าใดมันจะเกิดมีเฉพาะยามฝุน่นเด้อยามแรงสิบ,บ่ค่อยมียามฝุ่นแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ทั่วทุกบ่อนพี่น้อง ตามเข็มบ้านเข็มเฮือนเข็มสวนเข็มทางบ่นเปรนได้ลักษณะแบบนี้มันก็สิมักเกิดขึ้นเอาลกเอาเลยพี่น้องเอาทั้งต้นเอาทั้งหากเอาทั้งมากทั้งใบลกเอาได้หลายๆแล้วเขาก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปตากแห้งไว้ยามฝนหรือว่าฤะดูฝนนี่ มันหาง่ายมันเกิดมีเหาตองเอาไว้เก็บไว้หลายๆพี่น้องเพื่อจะได้ไว้ใส่ในยามแรงหรือว่าพี่น้องใกล้เคียงเหาหากบัได้เก็บไว้ถึงยามแรงมาต้องการเหาก็แบ่งปันกันใส่แบ่งกันไปต้มกินยาชนิดนี้มันจะมีสีขาวและมีสีแดง กบแดงหลายดอกมันออกสีแดงๆจังหน่อยเฮาเอาชนิดใดก็ได้บ่อนที่มันงามก็จะต้นสูงเพียงหัวเข้าประมาณ50-60ิบหกสิซนที่มันบ่งามก็ต้นต่ำประมาณนี้พี่น้องหรือประมาณนึ่งคืบต้นสูงต้นต่ำก็เป็นยาคือกัน ลุกเอาเลยพี่น้องลุกเอาได้หลายๆเอาประมาณนี้หรือหลายกว่านี้ก็ได้ต่อไปฮขอก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด ล่างน้ำหลายๆเทือพี่น้องล่างชักสามซี่เทือทำความสะอาดหรือเฉพาะบนห้ากของมันเพราะว่ามันติดขี้ดินขี้โคลนมานขูดเก่าออกบนห้าของมันพี่น้องบนห้ากของมันมีขี้ดินหลาย ล้างให้สะอาดแล้วเขาก็นำไปพึ่งแดดไปตากแดดให้แห้งจกักสองสามมือพอถึงสรรพคุณของอยาชนิดนี้มีหลายเขาใส่ต้นแห้งที่เราตากไว้แล้วนั้นประมาณ1นึ่กำมือใส่น้ำหนลิตรต้มให้ฟุดประมาณชิหนาทีแล้วเ้าก็เอามาป้าให้มันเย็นกองเอาแต่น,น้ำ ดื่มเทือละหนึ่งโจอกหรือว่าหนึ่งแก้วดื่มสามโจอกต่อมือหรือว่ากินเส้าสวยแรงหรือสิกินเร้าแรงก็ได้สรรพคุณสามารถแก้อาการไข้ได้เฮาเป็นไข้บม่ว่าจะเป็นไข้วัดไข้ไอไข้หนาวสั้นหรือว่าไข้ห้อนในไข้ห้อนในก็หายน้ำ ใส่ยานี่ต้มกินหรือว่าเป็นไอแก้ไอก็ได้พี่น้องจากแก้ไข้แล้วยังแก้อาการอักเสบแก้อาการเจ็บแผลฝีหนองแก้อาการเจ็บท้องเจ็บท้องหรือว่าทอกท้องก็ใส่ได้แก้ไข้เปลี่ยนละดูไข้ทับฤะดู ให้จากอากาศเปลี่ยนแปลงหรือมีอาการอ่อนเพลียอันนี้ก็ต้มกินได้ส่วนการแก้โรคเบาหวานหรือว่าลดน้ำตาลในเลือดหรือว่าใส่แก้โรคนิว่วแก้น้ำานมหลงหูหรือว่าแก้ไข่ทับประจําเดือนแบบนี้ต้องได้ศึกษาตื่มศึกษาจากแพทย์หมอตื่ม แต่พิเศษคุณลักษณะพิเศษของยาสมุนไพรชนิดนี้คนแถวหมู่บ้านค่อยเคยบอกเล่ากันและเคยใช้เม่นปิ้นปัวอาการตับอักเสบตัวเหลืองตาเหลืองตับบวข่งแหงอันนี้หลายคนก็เอามาต้มกินเห็นว่ามันดีหลายคนเคยใช้ได้ผลมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าหากเป็นนักอาการนักเฮาก็ไปหาแพทย์หาหมออยู่แล้วส่วนสมุนไพรนี้มันเป็นทางเลือกยาพื้นเมืองนี่มันเป็นทางเลือกหนึ่งที่ประชาชนเฮาเคยใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบาราณการล้างให้สะอาดแล้วนำไปตากไปพึ่งใส่เด็ดไว้แบบนี้นี่มากมัน เฮาล้างน้ำาหลายเทือมากมันก็ยังติดอยู่เอาตากแห้งนํากันมดทั้งมากทั้งใบทั้งต้นทั้งลำทั้งหากของมันมากมันเป็นลักษณะนี้พี่น้องได้ซื้อมากใต้ใบย้อนว่ามันมีมากอยู่ใต้ใบของมันเอินซื้อง่ายๆตามลักษณะของต้นมันเนาะพี่น้อง มันมีน้อยก็อย่าเฝ้าลกทิมใส่ต่างแห้งไว้เพื่อเป็นหางยาอันนี้แม่นต่างแห้งมาอันนี้ต่างแห้งไวโดดแล้วพี่น้องโดดนานแล้วก็ประมาณหนึ่งปียังใส่ได้อยู่พี่น้องมันบดไดโมกยังมีกลิ่นหอมอยู่เก็บไปหากมีคนต้องการแบ่งปันกันไปต้มกินสีมันก็จะออก แดงๆเหลืองๆแดงๆแบบนี้เนาะเฮาเอาประมาณนึ่งกำมือไปต้มเอาประมาณสำนี้ถือว่าอันนี้ก็ยังใสดได้อยู่ตัวนี้ยังไม่อันนี้แม่นเฮาตากแหงแล้วอันนี้เฮาตากแหงแล้วประมาณสองสามมือมานี่เองถือว่ายังมีลักษณะเขียวหน่อยนึ่ง แต่มันก็แห้งดีแล้วใส่งานได้แล้วเอาประมาณนึงกำมือนี่พี่น้องประมาณนึงกำมือนี่ไปต้มกินได้เลยหากเป็นไข้หรือว่าเป็นอาการที่ก้าวมานั้นเอานึงกำมือไปต้มกินอันนี้การเก็บรักษาเขาก็ใส่ถุงยางครอบแคบนี้ไว้เอาไว้ในที่ห่มที่แหง้งเก็บไว้ได้เป็นปีพี่น้อง อันนี้เขาออกมาต้มนึ่งกับมือเขาออกมาใส่หม้อแล้วเอาน้ำใส่ประมาณ1นึลิตรใส่น้ำไปประมาณ1นึลิตรถ้าเป็นหม้อใหญ่เนาะเขาก็ใส่1นึ่งลิตรครึ่งอันนี้หม้อน้อยเขาก็ใส่ประมาณนี้ก็ได้ นำไปต้มต้มให้ฟุดเดือดประมาณ1 0หนาทีหมอน้อยสำนีเอาประมาณจัก10นาทีก็พอ เจบไฟเปิดไฟป้าไว้เฮาต้องได้ติดตามพี่น้องหมต้องป้าไว้ดุนเฮาต้องได้ติดตามรอให้มันฟุดเดือดวิธีการกินดีแท้เฮาต้องกินก้นเข้าหรือกินหลังกินเข้าก็ได้และอีกอย่างหนึง่งยานี้ยังเป็นยา ช่วยครับวัศวะหรือว่าให้ไทยเบาสะดวกท่านใดที่ว่า่ายเบาบสสะดวกกินยานี้ไปแล้วจะเฮ็ดให้เอาไายเบา่ายเบาสะดวกและยังเป็นยาแก้ดีซั้นแก้อักเสบแก้อกท่องแก้เป็นไข้อาการไข้ต่างๆหรือแก้อาการของคนที่เป็นตาเหลืองตัวเหลือง อาการที่เป็นตับอักเสบตับบแข็งแหงใส่กินยานี้ประมาณหนึงอาทิตย์วันละสามครั้งประมาณหนึงอาทิตย์แต่ว่าอย่าลืมเฮาต้องได้พบแพทย์พบหมอเพราะว่าอาการของเฮาอาจจะมีอาการแทรกซ้อนหลายอย่างถ้าคุณเฮายังแข็งแหงอยู่เป็นเจ็บเป็นไข้เล็กน้อยเฮาก็ต้มกินได้เลย คนใส้ยาอย่างก็ยาเฮาต้องได้ศึกษาข้อมูลและเฮาต้องกินเทือละน้อยจากน้อยไปหาหลายผู้ที่บุทัณเคยกินจักเทือก็ต้องกินจากน้อยหาหลายกินไปได้ระยะหนึ่งอาการของเหาดีหายแล้วเฮาก็ยุดเจ้ากิน ดมได้แล้วเขาก็มาทอกมาลินใส่จอกใส่แก้วเป็นสีเหลืองงามแบบนี้ป้าให้น้ำยามันเย็นแล้วเขาก็นำไปกองถ้าเอาป้าไว้ดดนไว้นานโบเตตองมันขี้ฝุ่นขี้เนื่อตะก่อนมันก็จะลงไปอยู่ลุ่มเวลาจะกินเขาก็ค่อยๆย,ยกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆกิน กินไกลจะมดแล้วเฮาก็ปะส่วนที่ยังเหลือแล้วทอกทิมเฮาปะโดนนานเป็นชั่วโมงประมาณนี้กินได้แล้วพี่น้องซำนี้กินได้เลย เหลือทานี้เขาก็ทอกทิมเพราะมันมีกินเยอะยานี้กินง่ายกินหอมสมุนไพรลดซาดกินง่ายปวดขมบวกหิวแถมยังรักษาโรคพญาธได้หลายอย่างนี่เขาทอกเสียจอกปลาไว้ไว้กินข้างต่อไปมือหนึ่งกินสามจอก หรือสแก้วนี่แม่นสมุนไพรพื้นบ้านพื้นเมืองถ้าผู้ใดต้องการก็ไปซอกหามาเฮ็ดกินได้ขอบใจ